สวัสดีค่ะ หนูอ้อน On The Go ค่ะ เรียน PhD แล้วเครียดทำอะไรดี ตอนที่หนูอ้อนเรียนอยู่ปีท้ายๆนะคะ เคยได้รับเชิญให้ไปเป็น panelist แนะนำรุ่นน้องในเรื่องเกี่ยวกับการเรียน PhD ในฐานะที่เป็น Stats Lab Captain ค่ะ งานวันนั้นก็มีรุ่นพี่ด้วยกันสองคน มีหนูอ้อนแล้วก็อีกคนหนึ่งที่อยู่คนละภาคกัน แล้วก็รุ่นน้องจากทางคณะ มีคำถามหนึ่งน่าสนใจมากค่ะ มาจากนักเรียนของหนูอ้อนเอง เขาถามว่า how do you have fun? ไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่าคำถามนี้จะมาจาก PhD student นะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นหนึ่งในคำถามที่ทุกคนสงสัยว่าวิธีการ have fun ในสไตล์ของ PhD students นี่เขาทำอะไรกันบ้าง ข้อคิดที่ได้จากรุ่นพี่อีกคนหนึ่ง เขาบอกว่า don't feel guilty while you're having fun ก็คือในช่วงระยะเวลาที่ you ตัดสินใจไปแล้วว่า นี่คือระยะเวลาแห่งการสนุกมีความสุขนะ you จะต้องไม่รู้สึกผิด มิเช่นนั้นจะไม่สามารถก้าวข้ามผ่านการเรียน PhD นี้ไปได้เลยนะคะ เราจะต้องทำอะไรที่เราชอบบ้าง ก็คือจัดเวลาไว้สำหรับการดูซีรีส์เกาหลีค่ะ แล้วก็จะต้องมี limit ด้วยนะ มันมีคำพูดอยู่ว่าตอนเดียวมันไม่มีอยู่จริง เพราะฉะนั้นหนูอ้อนก็ตั้งไว้ว่าจะต้องดูไม่เกินสอง episode ค่ะ อันนี้คือตั้งไว้เลย นี่คือเป็นกฎเหล็กเลยนะคะ แล้วพอเราเรียนจบแล้ว เราจะดูรวดเดียว สิบหก ตอนเลยก็ไม่มีใครว่าค่ะ ข้อที่ สอง ออกกำลังกายค่ะ หนูว่าเล่นเทนนิสค่ะ ก็จะมีเทนนิสแก๊ง มี chat group วันนี้ใครว่างไม่ว่าง จะได้มากันให้ครบคู่ เพราะว่าในชีวิตจริง เราไม่สามารถไปหวดใครได้ เพราะฉะนั้นเอาแรงแค้นความโกรธของเราไปลงกับลูกเทนนิสค่ะ แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วย ข้อ สาม ความเครียดเนี่ย ถ้ามันอยู่กับเราคนเดียว มันจะหายไปได้ยากมากเลยนะคะ หนูว่าก็จะมีวิธีการโทรหาที่บ้านค่ะ แต่ว่าก็จะใช้วิธีเวียนกัน โทรหาพ่อมั่งแม่มั่งน้องมั่งแล้วแต่ค่ะ ความเครียดถ้าเก็บไว้นานๆ ไม่ปล่อยไม่ระบายออกไปเลย มันก็จะค่อยๆสะสมมากขึ้น ข้อที่สี่ก็คือนั่งร้องไห้ค่ะ อะไรที่คับแค้นใจยากมากๆ โอ๊ยทำไมเรียนมันยากขนาดนี้ชีวิตก็ยากเรียนก็ยาก การได้นั่งเงียบๆอยู่คนเดียว แล้วก็แหกปากร้องไห้นะคะ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีมาก นั่งร้องไห้สักห้านาที เสร็จปุ๊บปาดน้ำตาลุกขึ้นมาสู้ชีวิตต่อไปค่ะ ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นี่มันมีอยู่จริงนะคะ พอเรียนจบทำงาน ขอ quote คำพูดของเจ้าชายน้อยมา ก็คือว่าเราก็ยังคงต้องเดินข้ามผ่านทะเลทรายอันเวิ้งว้างนี้ โดยที่มีความเชื่อว่าแอ่งน้ำที่เราตามหาอยู่มันมีอยู่จริงเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ ห้า สุดท้ายเลย เราจะต้องไม่หนีปัญหาค่ะ ในเมื่อปัญหาของเราที่ทำให้เราเครียดมากๆ มันคือการอ่านหนังสือไม่ทัน เขียน paper ไม่เสร็จ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาอ่านหนังสือกลับมาเขียน paper ให้มันเสร็จค่ะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ยมันไม่ใช่เวลาของการพักนะคะ พักเต็มที่เลยเนี่ยให้ได้วันหนึ่ง วันหนึ่งเลยนะ maximum เลยนะ แล้วก็อีกวันหนึ่งจะต้องเป็นวันที่เตรียมตัวอ่านหนังสือล่วงหน้าสำหรับอาทิตย์ถัดไป ถ้าไม่อ่านหนังสือล่วงหน้านะคะ อาทิตย์ถัดมานี่คือ screw up เลยนะ ในช่วงเวลาของการเรียน PhD การจัดสรรเวลาหรือว่า time management เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยค่ะ และการจัดสรรเวลาสำคัญพอๆกับการจัดการความเครียดของเราค่ะ ไว้กลับมาเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้หนูอ้อน On The Go ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ